พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของนุ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยนะคะและเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ คอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆกันได้นะคะและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอและจังหวัดอะไรเขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ นุ้ยก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่านุ้ยจะพยายามปักหมุดให้นะคะตามที่เพื่อนๆขอมาถ้าวันไหนไม่ปักแสดงว่าวันนั้นไม่มีเวลาค่ะเพราะว่ายุ่งมากต้องขอโทษทุกคนล่วงหน้าด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยนะคะลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคใต้ค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักด้วยค่ะ อันหนึ่งพายุระดับ ห้า ไต้ฝุ่นไหเฉินหรือเทพเจ้า แห่งทะเลนะคะบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นและคาบสมุทรเกาหลีค่ะ ในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด กันยายนนี้นะคะโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ ภาคเหนือนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรสุโขทัยกำแพงเพชรตากและแม่ฮ่องสอนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จังหวัดพิษณุโลกนะคะอำเภอบางระกำฝนปรอยช่วง หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอบางกระทุ่มอำเภอนครไทย ฝนปรอยช่วงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอำเภอหนองไผ่ฝนปรอยช่วงเช้าจนถึงเที่ยงวันค่ะอำเภอชนแดนอำเภอหล่มสัก ฝนปรอยช่วงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ส่วนที่อำเภอเมืองนะคะ ฝนเล็กน้อยถึงหนักสลับกันไปนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะอำเภอวิเชียรบุรีฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอำเภอนางรองฝนตกหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะอำเภอหนองกี่ฝนเล็กน้อยนะคะช่วงเช้าจนถึงหกโมงเย็น อำเภอประโคนชัยฝนเล็กน้อยถึงหนักค่ะช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนไปเลยค่ะอำเภอสตึก ฝนหนักช่วงเช้าถึงเที่ยงนะคะและฝนโปรยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ ส่วนที่อำเภอเมืองนั้นนะคะฝนโปรยช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอโกสุมพิสัยนะคะฝนโปรยช่วงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อำเภอเมืองและอำเภอนาดูนนะคะฝนเล็กน้อยถึงหนักช่วงเช้าจนถึงหกโมงเย็นและอำเภอวาปีปทุมฝนโปรยตลอดทั้งวันค่ะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะคะ ฝนหนัก ช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น อำเภอกุดรังฝนโปรยช่วงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะ จังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอเมืองฝนโปรยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น อำเภอรัตนบุรีค่ะฝนโปรยช่วงเช้าจนถึงหกโมงเย็นด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนที่อำเภอท่าตูมนั้นนะคะมีฝนหนักช่วงเช้าจนถึงเที่ยงวันค่ะและมีฝนโปรยช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยาลพบุรีและสระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส จังหวัดราชบุรีนะคะอำเภอบ้านโป่งอำเภอเมืองและอำเภอดำเนินสะดวกฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะและที่อำเภอโพธารามฝนโปรยช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ ส่วนที่อำเภอเดิมบางนางบวช และอำเภอสองพี่น้องนะคะ ฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นและช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนฝนโปรยค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อำเภอเมืองและอำเภอกบินบุรีค่ะฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น จังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นอำเภอวังน้ำเย็นฝนปรอยช่วงเช้าค่ะจนถึงหกโมงเย็นนะคะ ส่วนที่อำเภออรัญญประเทศฝนเล็กน้อยค่ะช่วงเที่ยง ยาวไปเลยนะคะจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อำเภอพุนพินอำเภอเมืองและอำเภอเวียงสะ ฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะส่วนที่อำเภอดอนสักนั้นนะคะฝนปรอยช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดชุมพรอำเภอปะทิวและอำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงนะคะจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อำเภอหลังสวน ฝนเล็กน้อยนะคะช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นและฝนปรอยช่วงหกโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ จังหวัดตรังนะคะที่อำเภอเมืองและอำเภอกันตังฝนหนักในช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ และมีฝนปรอยช่วงหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะคะ อำเภอห้วยยอดฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะตอนนี้นะคะที่บางแคฝนกำลังตกอยู่เลยค่ะแต่ปรอยๆนะคะ จังหวัดปทุมธานีอำเภอคลองหลวงฝนเล็กน้อยค่ะช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น อำเภอเมืองฝนหนักนะคะช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อำเภอลาดหลุมแก้วฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นนะคะและมีฝนเล็กน้อยช่วงหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับนุ้ย Have a Nui's Day ได้ใหม่ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ